คำถามจากทางบ้านวันนี้ในรายการตอบคำถามกับบัณฑิตนะครับ มาฟังคำถามกันนะครับ จากคุณ เอ นะฮะนามสมมุติมาดูกัน
ค่ะ คุณเอเป็นเพศหญิงอายุ
อืม
สามสิบสาม ปี น้ำหนัก หกสิบ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีโรคประจำตัวคือโรคภูมิแพ้นะคะ ให้ข้อมูลชัดเจนครบถ้วน
อืม
แต่ว่าตอนนี้มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นมาหนึ่งเดือน แล้วก็มีปวดคอบ่าไหล่ สะบักแข็งจับมือถือไม่ได้นาน จะมีอาการตึงจากแขนไปที่ศีรษะเลยนะคะ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วด้วยนะคะ พบว่าหมอนรองกระดูกเสื่อม แอล สี่ แอล ห้า แล้วก็หมอนรองกระดูกเสื่อมที่คอด้วยนะคะ
ที่
มีที่คอด้วย
ที่ ซี สาม ซี สี่
ค่ะ
นะอ่าฮะ
แล้วก็ต้องการคำแนะนำในการปฏิบัติตัวแล้วก็ออกกำลังกายโดยอยากจะทราบว่าถ้าดันคางถ้าเป็นคอเสื่อม มันจะไม่ทำให้หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็
อ่าจะให้ตอบทีละคำถามหรือว่าถามให้หมดก่อน
ทำ <laughs> อ่ะทำไปแล้ว สามสี่ ครั้งมันได้ยินเสียงกระดูกอะค่ะ
กระดูกดังด้วยมีเสียงกระดูกดังกึกกึกด้วย
อืม แบบนี้ปกติไหม
ปกติไหมอ่ะตอบคำถามก่อนนะครับ อย่างแรกเนาะ คุณ เอ นะ เรียกคุณ เอ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยชื่อ เพราะว่าตอบคำถามแรกนะครับ ในคนไข้ที่มีอาการปวดคอร้าวลงแขนจากกระดูกคอเสื่อม ซึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ มันเห็นค่อนข้างชัดเจนแล้วเนาะ อายุก็ประมาณ สามสิบสาม ก็จะเริ่มเสื่อมละ ทีนี้การกดทับของเส้นประสาท จากหมอนรองกระดูกต้นคอทับเนี่ย การเก็บคางจะไปทำให้ตัวหมอนรองกระดูกปลิ้นไหม ตอบเลยว่าไม่นะครับ การที่หมอนรองกระดูกคอจะปลิ้นเนี่ยก็คือการที่เราก้มคอลงมาในลักษณะนี้เท่านั้นนะ ดังนั้นการที่คนอยู่ในท่าเล่นมือถือหรือก้มคอนานๆแล้วคางยื่นออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกที่คอเนี่ยมันจะยื่นมากขึ้น ดังนั้นการเก็บคางซึ่งเราสอนในคลิปเนี่ยเยอะมากเนาะ หลังตรงเก็บคางคอก็ตรงไม่ก้มเลยนะครับ การที่เราเก็บคางพวกนี้คอที่เป็น C บนบน C บนบนคือตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง ซี สาม อะนะมันจะ จากที่เขาอยู่ในท่าแอนนะมันจะกลับมาในท่าตรง เหมือนเขาแอนหลังเหมือนเขาแอนมากขึ้นคือเขาแอนอยู่แล้วปกติเขาว่าแอนแล้วเราเก็บคางเขาจะกลับมาท่าตรงนะครับก็คือจะทำให้เขามากขึ้นตรงมากขึ้นแต่จริงๆเนี่ยตัวกระดูกต้นคอ ซี หนึ่ง ถึง ซี สาม เนี่ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนน้อย หมอนรองกระดูกเคลื่อนน้อยตัวที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะสาม สี่ ห้า หกแถวๆนี้ดังนั้นการเก็บคางจึงเป็นแค่เริ่มต้นในการฝึกเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวคอด้านล่างเนี่ยก็ยังตรงอยู่หรือจะแอนนิดนึงเท่านั้นเองนะครับดังนั้นวิธีการเก็บคางเนี่ยไม่ทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเคลื่อนมากขึ้น นะครับแต่ว่าคนที่ทำแล้วมีเสียงดังพวกนี้ต้องระวังนิดนึงว่าเสียงนี่มันมาจากไหนถ้าเสียงมันมาจากตัวที่ข้อต่อข้อต่อต้นคอจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะของการดัดอาจจะทำแรงไป ถ้าทำแล้วมีอาการปวดมากขึ้นก็แนะนำให้หยุดแต่ว่าถ้าทำแล้วไม่มีอาการปวดไม่มีอาการอะไรทำแล้วรู้สึกดีขึ้นก็ให้ทำต่ออืมประมาณนี้นะครับ
ก็คือเสียงที่ได้ยินอาจจะไม่ไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไร
ใช่ ใช่เสียงก็ไม่อันตรายครับแต่ว่าถ้าคนที่แบบหันแล้วมีเสียงคออันนั้นก็จะเป็นเรื่องของกระดูกต้นคอเสื่อมอีกอันหนึ่งซึ่งเราได้สอนคลิปวิธีการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อมันกระชับไปแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะอีกคำถามหนึ่งค่ะอ่ะจากคุณเอเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ท่านอนของคนที่เป็นคอเสื่อมกับหลังเสื่อมควรนอนแบบไหนดีคะ
อืม โอเคเดี๋ยวมาดูท่านอนของคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมกับหลังเสื่อมกันนะครับ ทีนี้ในการที่เรานอน ทีนี้ท่านอนของคนที่ ทีนี้ท่านอนของคนกระดูกคอเสื่อมหรือหลังเสื่อมนะครับให้มาดูอย่างนี้นะการนอนจะมีอยู่สามท่าอ่ะการนอนมันจะมีอยู่สองท่านะครับก็คือท่านอนหงายกับท่านอนตะแคงหรืออาจจะมีบางคนที่ชอบนอนคว่ำเดี๋ยวผมจะสอนอยู่สองถึงสามท่ากัน ท่าแรกท่านอนหงายก่อนนะอย่างแรกให้ดูที่คอนะครับเวลาเรานอนที่คอเนี่ยหมอนจะต้องรองมาใต้ถึงคอส่วนล่างไปถึงบ่าได้นิดหน่อยนะครับนะครับอันนี้ของคอส่วนหลังถ้าคนที่ปวดหลังเราอาจจะหาผ้าขนหนูหรือหาอะไรมาลองที่หลังช่วยได้นะครับส่วนขาเราจะลองไปที่นี้ เราจะได้กระดูกสันหลังที่อยู่ในลายที่เหมาะสมนะครับตั้งแต่คอเอวแล้วก็ต้องบริเวณสะโพกและต้นขาในช่วงเอวนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีนี้เราอาจจะใช้ผ้าม้วนเป็นกลมๆเล็กๆนะครับประมาณนี้สอดเข้าไปใต้หลัง ในลักษณะนี้ก็ได้ในคนที่มีอาการปวดหลังร่วมด้วยแล้วปรับให้มันพอดีกับช่วงเอวของเราแต่ละคนก็จะมีขนาดไม่เท่ากันตัวใหญ่ตัวเล็กเอวแอนหลังแอนหลังแบนวันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันให้ดูที่ว่าเวลานอนแล้วเรารู้สึกสบายเป็นพอนะครับต่อมานะครับก็คือในคนที่มีอาการปวดคอแล้วนอนในท่าตะแคงเนาะมาดูกันนี้ให้คนไข้นอนตะแคงครับ ตะแคงมาเลย นี้วิธีการนอนในท่าตะแคงเหมือนกันครับ หมอนรองไปใต้ของต้นคอแล้วก็กดไปที่บ่านิดนึงนะครับแขนข้างนี้วางแขนอีกข้างมันฟรีอย่างนี้ใช่ไหมครับเราใช้หมอนเนาะ กอดไปวางแขนให้อยู่ในช่วงพอดีนะครับถ้าแขนหย่อนจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นนี่คือช่วงของคอต่อนะครับทีนี้มาดูในช่วงของขาบ้างขาก็เหมือนกันครับอาจจะอยู่ในท่างอเข่าสองข้างก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ถ้าปวดมากผมแนะนำให้งอเข่าสองข้างแล้วก็หนีบหมอนไว้ในลักษณะนี้แต่ถ้าไม่ปวดหรือว่าเมื่อยแล้วสามารถเหยียดขาล่างลง แล้วก็อยู่ในท่านี้ได้โดยหมอนเนี่ยจะต้องสูงขึ้นมาประมาณนี้เลยนะอาจจะใช้สองใบสามใบก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า คนไข้รู้สึกสบายอยู่ในท่าไหนในคนที่นอนคว่ำนะครับ ซึ่งน้อยมากที่จะนอนแต่ก็จะมีบางคนที่ชอบนอนคว่ำเนาะ ให้เอาหมอนรองใต้ท้องหน้าอกนะครับหมอนรองใต้หน้าอกอ่า แล้วใช้หมอนอีกใบรองที่หน้าในลักษณะนี้ และให้คนไข้นอนตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงคอก็จะอยู่ในลายที่เหมาะสมถูกต้องนะครับ ช่วงหลังอยู่ในช่วงที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน แล้วก็ใต้ขาให้รองที่บริเวณข้อเท้าในลักษณะนั้นนะครับ เราอาจจะมีหมอนเล็กๆมาลองที่บริเวณหน้าผากให้สูงขึ้นอีกได้ หรือว่าจะเป็นเศษผ้า หรือเป็นผ้าขนหนูมาลองให้คออยู่ในขนาดที่เหมาะสมได้นะครับ เช่นแบบนี้นะ อาจจะลองในลักษณะนี้ช่วยได้ แบบนี้เพื่อลดอาการปวดนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอบคำถามกับบัณฑิตนะครับ ใครที่มีข้อคำถามเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่อาจจะดูจากคลิปของเรา วิธีการออกกำลังกายที่ไม่เข้าใจสงสัยสามารถทักเข้ามาใน Facebook Fanpage หรือว่า Inbox ของเพจ หรือว่า Inbox ไลน์ โอ เอ ของคลินิกเรานะครับ และเดี๋ยวเราจะตอบคำถามให้โดยที่ทุกท่านอาจจะต้องใส่ข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลพื้นฐานของท่านก่อน เพื่อเราจะได้มีข้อมูลในการตอบที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์กับท่านจริงๆนะครับ แต่ทั้งหมดนี้เป็นการตอบคำถามเพียงคร่าวๆ หากใครที่ทำตามแล้ว แล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้นหรือยังมีปัญหาก็ยังแนะนำให้พบนักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการนวดเพื่อการรักษาในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขา เราจะมีคอร์สการรักษาแบบลงลึกเกี่ยวกับการรักษาคนไข้ เพื่อเอาไปใช้ในการรักษาคนไข้แต่ละเคสสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่ได้มีการรักษาหรือให้หัตถบำบัดในคนไข้อยู่แล้วนะครับ โดยรายละเอียดการเรียนเรามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับเนี่ยมีเทคนิคในการรักษาคนไข้แต่ละโรคแต่ละการจัดกระดูกสันหลังแบบมีเสียง หรือว่าเปิดข้อต่อสันหลัง ซึ่งอาจจะไม่มีเสียงก็ได้ รอบที่สามนะครับ ครับต่อไปเราจะมาหาจุดกดที่บริเวณกล้ามเนื้อ หากท่านใดสนใจและอยากลงเรียนกับเพจของเรานะครับ สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของเรา หรือว่า ไลน์ ของเราก็ได้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันนะครับ ท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ ให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d i t c l I N I C at b u n d I T C L I N I C ครับ หรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ ซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆ มากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับ สามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้ เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับ คือบัณฑิต Channel สามารถกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับ ส่วนท่านใด ที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ